คราบเหลืองๆหายไปหมดเลยครับผม สวยมากเลย สวยสะอาดเหมือนของใหม่เลยนะครับเพื่อนๆ ดูสิครับ ขาวจั๊วะเลยนะ โอ้โห สุดยอดมากเลยนะฮะวิธีการล้างแบบนี้
สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีผู้ติดตามแล้วก็เพื่อนๆที่ยังไม่ได้ติดตามนะ วันนี้ก็เป็น อี พี สองนะครับในการ ล้างธนบัตรนะครับ คือ อี พี แรกอาจจะแบบไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมทำเป็น อี พี แรกก็เลยไม่ได้แบบจริงจังอะไรมาก แต่คลิปนี้ผมจะทำให้เห็นแบบชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับ ดูสิครับความสกปรกนะ ของธนบัตรนะแน่นอนครับมันผ่านใช้ก็มีเนี่ยเลอะบ้างนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะ ด้านหลังเลอะกว่าเนี่ยฮะเลอะแบบเนี้ยเรามาลุ้นเรามาดูกันนะฮะว่ามันจะออกหรือเปล่าแล้วก็มันจะสะอาดมากน้อยเพียงใดนะฮะ ดูสิครับ นี่ นะครับโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไป เรามาเริ่มกันเลยนะฮะ เรามาเริ่มกันเลยอาจจะมีเสียงนกเสียงอะไรเข้าแทรกด้วยนะครับผมโอ้มี มีมอไซค์ด้วย <laughs> ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม อาจจะมีรบกวนบ้างนะเพราะว่าผมอยู่ ข้างนอก โอเค อ่าอุปกรณ์ก็คือมันก็จะมีคัตเตอร์บัตนะคัตเตอร์บัตแล้วก็น้ำยานะฮะ จุ่มน้ำยาแล้วก็ทำการเลยนะฮะทำการ แตะแบบนี้นะฮะเดี๋ยวอันเนี้ยผมอาจจะทำให้มันเร็วนะฮะผมอาจจะทำให้มันเร็วนะครับเพราะว่ามันช้าอยู่นะ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำเรื่อยๆนะ ก็ปล่อยให้มันซึมด้านหน้าต่อ ดูสิครับด้านหน้าเลอะ เพื่อนๆครับดูสิครับมันขาวขึ้นไหมฮะ ขาวขึ้นไหม สะอาดขึ้นไหมครับ แล้วก็เก็บรายละเอียดเรื่อยๆเลยนะ ตรงไหนรู้สึกว่ามันนั้นก็ เก็บรายละเอียดเรื่อยๆ โอ้โหมันมันน่าจะขาวแบบกว่าของเมื่อกี้เยอะเลยนะ นี่เป็นไงครับ เป็นไงครับ จากของเมื่อกี้ จากที่แบบ น่าเหลืองๆเมื่อกี้ นะครับผมแน่ ด้านหลัง ส่วนด้านหน้า ด้านหน้าก็ นี่ สะอาด นะครับสะอาดเลยนี่ เดี๋ยวผมให้ดูตอนจบแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงแต่เนี้ยสะอาดแล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมจะเทียบแล้วกันนะครับว่า อ่าที่ผมไม่ล้างกับล้างเป็นยังไงไปดูกันเลย
นี่นะครับก็หลังจากที่ทำการล้างคราบเหลืองๆจะเห็นได้ว่ามันหายไปหมดแล้วก็ความสดความสวยงามความขาวมันก็เพิ่มขึ้นนะครับเพื่อนๆ